คุณภาพชีวิตของเราในตอนนี้ แดดก็ร้อน ย่างออกไปข้างนอกบ่ระมัดระวัง เดี๋ยวก็ย่างตกท่งตกท่อ คือจั่งมีข่าวหว่างล่าสุด เว้ามาก็เป็นตาเหลือโตนเนาะ ย่างไปดีดี กลับไปตกท่อเขา ตกจนเสียชีวิต คุณภาพชีวิตเรามันเป็นจั่งซี้ซั้นบ่ ของคนไทยเรา มันสิบ่มีความปลอดภัยเลยบ่ ออกไปท้องถนน บนท้องถนนก็ขับรถขับราก็ระวังกันอีก ไหนสิคนข้ามถนนอีก อันนี้บ่ได้ขับรถขับรา ย่างไปซื่อซื่อก็ไปเหยียบฝาท่อ ฝาท่อก็เป็นฝาท่อ เขาก็เฮ็ดใหม่เนาะ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็อ้างว่าผู้รับเหมา ผู้รับเหมาก็เอาไม้อัดไปปิดฝาท่อไว้ ไอ้ซุมเรามันก็บ่รู้เรื่องดอกว่าเขาสิเอาอิหยังปิด เราก็รู้อยู่ว่ามันเป็นท่อ ก็รู้อยู่ว่ามันคือฝาท่อปิด เราก็คิดว่าเราย่างเหยียบได้น่ะมันก็เรื่องปกติผู้ใดก็ย่างเหยียบได้นั่นแหละ ไปเหยียบลงไปแล้วมันก็ปึ๊บ พังลงไป จมลงไปกับหม้อง เพิ่นก็เสียชีวิตไป ไหนสิการเคลื่อนย้ายสารเคมี กากแคดมงแคดเมียมอีก ไหนสิไฟไหม้โกดังเก็บสารเคมีอีก ไหนสิไฟไหม้โรงงานขยะรีไซเคิลอีก กระทบเป็นวงกว้าง ผู้อยู่ใกล้ใกล้เดือดร้อนกัน เศษใบไม้ใบไล้ เศษขยงขยะปลิว กลิ่นฟุ้งกลิ่นเหม็นไป ไหนสิฝุ่นอีก เข้าโรงบาลบ่แม่นน้อยน้อยแต่ละมื้อแต่ละวัน มีแต่โรคเก่าเก่า ผู้ลางคนก็คัดจมูก คันคอ แสบคอ ไปหาหมอก็มีแต่แนวเก่าเก่า มันเกิดจากอิหยัง คือคุณภาพชีวิตของเราตอนนี้มัน มันแย่ คือสิ่งแวดล้อมคือเรามันแย่ มานำอากาศ เราก็บ่สามารถเฮ็ดอิหยังได้ มันอยู่นำอากาศ ก็มีแต่ทางเดียวก็ จักไผสิเป็นผู้รับผิดชอบเนาะ เราสิดูแลเจ้าของได้ส่ำใดก็บ่รู้ สภาพอากาศก็ โอ้ย เป็นที่น่ากังวล ร้อนก็ร้อน มา โรคมานำความร้อนก็หลาย ตากแดดโดนก็บ่ได้ ผู้ลางคนแพ้อีหลี อุณหภูมิสูงสูงก็สิมึนนะครับ มึน มึนหัว คือจั่งคนเมา แล้วก็สิ สิฮาก มันสิตีขึ้น มันสิตีขึ้น มันคือสิฮาก โรคมานำความร้อน ผู้ลางคนเพิ่นแพ้ก็แพ้ ผู้ลางคนแย่กว่านั้นก็คือน็อกไปเลยก็มี อันนี้คือโรคที่มากับความร้อน คันผู้ใดเฮ็ดกลาง งานกลางแจ้งก็ระมัดระวังนะครับ ก็ ก็เฮ็ดได้ก็ต้องพยายามหาอยู่ได้จักสองสามชั่วโมงจั่งซี้ก็ต้องพัก เข้าร่มเข้าหยังไป ผมว่ามันก็สิช่วยบรรเทาได้อยู่ มาร้อนร้อนก็อย่าสิกินน้ำเย็นไว สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่าคันมาร้อนร้อนเมื่อยเมื่อยก็อย่าสิไปกินน้ำเย็นจัดปานใด ผู้ลางคนคิดว่าเย็นเย็นมันคือสิมีแรง อันนี้มัน อันนี้ผม ผม ผมว่ามันบ่ค่อยดีปานใดนะครับ เอาน้ำพอประมาณกินลงไป คันเย็นจัดหลายเดี๋ยวมัน ร่างกายมันสิปรับบ่ทัน มันก็สิน็อกได้ จั่งสองสามมื้อว่างหั้นผมก็ไปโรงบาลก็เข้าออกเข้าออกเป็นว่าเล่นคือกัน ไปเจอคนอยู่ในโรงบาลจั่งซี้ก็ ก็หลาย ก็มีแต่โรคเก่าเก่านะครับ ก็ผู้ลางคนไปก็ ตอนซักประวัติก็ยืนท่าเข้าคิวรอคิวนี่ก็มีตั้งแต่แสบจมูก เจ็บคอ คันคอ ปวดหัวจั่งซี้ มีแต่คนเป็นแบบนี้ครับ มา มา มาหาหมอเพิ่น เว้าแต่แนวเก่า เป็นคือกันหมด มันก็บ่ได้มาจากหยังดอกครับ มันก็จากสภาพแวดล้อมแหน่ มลพิษทางอากาศ ก็อย่างที่บอกนะ คุณภาพชีวิตเรามัน ช่วงนี้ก็เราต้องดูแลเจ้าของอย่างเดียว สิให้ระดับพวกผู้หลักผู้ใหญ่ พวกผู้นำเพิ่นมาดูแลเพิ่นก็ เอาง่ายง่ายเขาก็บ่ได้หัวซาเราปานใดดอก เขาต่างคนต่างเอาตัวรอดนั่นแหละ บ่ว่าสิรวยสิจน ทุกคนก็ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดเจ้าของ ไหนสิโน่นนี่นั่น เราก็ต้องรับผิดชอบเองเราหมด อุณหภูมิมันร้อนจัด ก็ถามว่า ผู้ลางคนก็ว่าก็อย่าไปออกแดด งานแต่ละคนมันบ่คือกันเดะครับ เราต้อง ภู ภูเบศร สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ แวะเข้ามาทักทายกันนะครับ ขอบคุณครับ ผู้ลางคนก็ว่าก็มันร้อน ก็อย่าสิไปออกแดด ก็ผมก็อยากถามเขาเจ้าอยู่ว่า งานแต่ละคนมันบ่คือกัน ผู้นั่งห้องแอร์ก็ดีไป ผู้ต้องบ่มีทางเลือก อย่างเช่นผู้รับเหมาก่อสร้าง ผู้เฮ็ดถนน ผู้เฮ็ดต่อเติมบ้าน ผู้ต่ออะไรล่ะ ผู้ต่อสร้างตึกสร้างบ้าน ทาสงทาสี มันหลีกเลี่ยงบ่ได้ครับ มันหลีกเลี่ยงบ่ได้ มันสิไปทากลางคืนก็บ่ได้ มันก็บ่แม่นแนว ผู้ทาสีก็ดาย ผู้รับเหมาก่อสร้าง สิเฮ็ดกลางคืนก็เฮ็ดบ่ได้ มันต้องเฮ็ดกลางวัน กลางวันมันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ คือมันก็ต้องสู้กับแดด มันก็ต้องทน บ่ทนมันก็บ่มีกิน ถ้าคนเราก็สิบอกว่าคันมันแดดก็บ่ต้องไปเฮ็ดติล่ะ มันบ่ได้ ไปยกตัวอย่างเกษตรกรแถวบ้านเรา ผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ผู้เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวน เฮ็ดจั่งใดเพิ่นจั่งสิบ่ออกแดด เพิ่นก็รู้ว่ามันร้อน แต่เพิ่นก็ต้องเฮ็ด บ่เฮ็ดมันก็บ่ได้ บ่เฮ็ดมันก็บ่มีกิน เพราะฉะนั้นผมว่ามันบ่แม่นข้อที่ต้องเอามาเว้าว่า คันมันแดดแรงก็บ่ต้องออกไปสู้แดด มันบ่ได้ครับ ผมว่าเว้าแบบนี้มันบ่ถูก เว้าแบบนี้บ่ถูกต้อง ผู้เฮ็ดงานในห้องแอร์ก็แม่น เว้าจั่งใดก็คือ ผู้เฮ็ดในห้องแอร์ เพิ่นย่างออกไปค่อยค่อยไปซื้อกาแฟแก้วหนึ่งจั่งซี้ เพิ่นก็สิเป็นสิตายแล้ว อ๋อ สวัสดีครับ ผม ครับผม ผมยากกับหลานครับ อ๋อ เลี้ยงหลานก็มีความสุขดี สู้สู้ไปนำกันครับ ดีคือกัน ผู้ ผู้มีหลานเลี้ยงก็ดีไป เพราะ แก้เหงาคลายเครียดไปนะครับ ไหนสิ ฝุ่นละอองก็ หลายหลายจังหวัดก็ประสบปัญหาฝุ่นไหนก็ฝุ่นละออง พี เอ็ม หลายหลายสิ่งหลายหลายอย่าง พี เอ็ม ก็บ่แม่นน้อยน้อย บ่แก้บ่หาย ไหนสิมาเจอสภาพอากาศที่ร้อนจัด ไหนสิมาเจอสภาพไฟไหม้โกดัง เอ่อ เก็บสารเคมี อยู่จังหวัดที่มีข่าวกันนั่นแหละ ไหนสิมาไฟไหม้โรงงานเก็บขยะรีไซเคิล แล้วมันเป็นโรงงานที่ใหญ่นะครับ เป็นโรงงานที่ใหญ่ แล้วมันไหม้แต่ละเทื่อมันเอาบ่อยู่ อากาศมันก็ร้อน อ่า พวกหน่วยดับเพลิงเพิ่นก็เอาบ่อยู่ สิ่งที่ตามมาคือหยังครับ ควันครับ มลพิษ มลพิษทางอากาศ เราสกัดบ่ได้แน่นอน ผู้ใดก็สกัดบ่ได้ แม่นภาครัฐสิเก่งปานใดก็สกัดบ่ได้ ฝุ่นที่มานำอากาศ ไฟที่มันไหม้ มันก็สิมีมลพิษทางอากาศ มลพิษทางอากาศมันไปไกลส่ำใด สิบกิโล ห้ากิโล หรือหลายกว่านั้น จั่งไหม้อยู่สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา แถวปริมณฑล จั่งใดก็ได้รับผลกระทบแน่นอน ถ้ามันเป็น อ่า โรงงานที่ใหญ่ นี่คือมลพิษทางอากาศ มลพิษทางอากาศที่เราบ่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลย สิปิดประตูส่ำใด แน่นส่ำใด มันก็เอาบ่อยู่ นี่คือความเป็นจริง ที่พวกเราต้องเจอในแต่ละมื้อ ไหนสิสารเคมีที่มีค่ามีคาว กากแคดเมียม ที่มีข่าวกันตอนนี้ การขนส่ง การเคลื่อนย้าย ผมว่ามันก็มีวิธีที่ดีกว่านี้หลาย อ๋อ แม่นครับ บ้านผมก็เผาอ้อยครับ ผมว่าไอ้เรื่องเผา เผาอ้อยนี่ก็ มัน มันก็เป็นคือจั่งเหรียญสองด้านเนาะครับ ผู้ลาง ผู้เพิ่นเผาก็ ผู้เพิ่นเฮ็ดเกษตรเพิ่นก็ว่ามันต้องเผา เผาแล้วก็เวลาไถกลบมันก็ไถง่าย แม่นครับ อันนี้ก็แม่น นี่ก็ถูก แต่ว่าเผาอ้อยนี่มันก็เป็นบริเวณกว้างอยู่ มันเป็นไร่ ไร่อ้อยนี่มันกว้าง คันเผาเที่ยเที่ยนี่ก็ ก็หลาย มลพิษก็หลาย ก็อันนี้ผมก็บ่ ขอ ขอเว้าดอก มันเป็นเหรียญสองด้าน เว้าไปเราก็สิบ่ คันคือจั่งบ้านผมเนี่ย เกี่ยวข้าวเฮ็ดนาจั่งซี้ อยู่ยโสเนี่ย เพิ่นก็เผาตอเฟียงคือกัน เพิ่นก็เผาตอเฟียงคือกัน ซึ่งผมก็ว่ามันก็บ่ บ่ บ่ บ่คือดอก คันว่าสิเผาตอ ตอเฟียงเวลาเราเกี่ยวแล้ว มันก็เสียประโยชน์หลายหลายอย่าง สิง สิงสาวาสัตว์มันก็ตายหมด หญ้ามันก็บ่ได้กิน วัวควายเราก็บ่มีหญ้าได้กินเดะ แต่ก็แม่นครับ แต่ถ้าเราบ่เผา เวลามาไถ ไถกลบหน้าดินช่วงหน้าแล้งอะ มันไถบ่เข้า มันไถบ่ได้ รถไถใหญ่มันก็ไถบ่ได้ ไถแล้วมันก็เด้งออก เพราะว่าตอเฟียงตอหยังมันหนา ประมาณนี้อะครับ ผมก็ ผมก็เข้าใจอยู่ แต่ถ้า อ่า มีน้ำมากพอก็ปล่อยน้ำเข้าจั่งซี้ น้ำแช่จักหน่อยจั่งซี้มันก็พอได้อยู่ คันสิเว้าจั่งซั้นก็ เรามันมีค่าใช้จ่าย เรามีค่าใช้จ่าย เกษตรกรเรามันมีค่าใช้จ่ายหมด คันบ่ให้เผา บ่ว่าสิเป็น อ่า อ้อย ตอฟงตอเฟียง คันบ่ให้เผา เขาว่าก็เปิดน้ำแช่ไว้ แม่นครับ อันนี้ก็ถูก แต่ว่าการเปิดน้ำแช่ไว้เนี่ย พวกเราคือภาระที่ต้องจ่ายอีกคือเก่า เปิดน้ำแช่ไว้เพื่อให้มันเน่า มันโน่นนี่นั่นก็แม่น แต่ว่าน้ำที่เราปล่อยลงไปเราเป็นผู้เสีย เกษตรกรเราเป็นผู้เสีย ภาระก็อยู่นำเราอีก ถ้าเราไถกลบเราก็เป็นผู้เสียอีก ไหนจะค่ารถไถโน่นนี่นั่น คือทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายหมด โดยที่พวกเราต้องเป็นผู้รับผิดชอบ มันก็มีวิธีที่ง่ายเร็วที่สุดเพิ่นก็คือเพิ่นก็เผา เพิ่นก็บ่เผากลางวัน เพิ่นก็เผากลางคืน เผากลางคืนก็คือมันเห็นว่าไฟไปฮอดไส เพราะว่าแสงไฟมันสิมี สะเก็ดไฟไปฮอดไสไสมันสิดับง่าย แต่ถ้าเผากลางวันมันสิบ่ค่อยเห็นไฟว่าไฟมันไปฮอดไส มันเผาไปฮอดไส นี่ก็คือข้อดีข้อเสีย ผมก็บ่ขอลงรายละเอียดมันหลายดอก ก็มันก็มีสองด้านเสมอทุกอย่าง ก็แม่นภาครัฐเพิ่นรณรงค์ว่าอยากให้เผา แต่เพิ่นก็บ่เคยมีอิหยังมารองรับเราเลยว่า คันบ่เผาสิเฮ็ดแบบใด บ่มีครับ บ่มี ปล่อยไว้หั้นให้มันเผามันก็ มันปล่อยบ่ได้ดอก มันเฮ็ดบ่ได้ดอก เนาะ คุณภาพชีวิตของเรา ทุกอย่างมันมีต้นทุน ทุกอย่างคือเราต้องใช้ต้นทุนหมด เฮ็ดกะสงเกษตร กรพวกเรานี่คือเราบ่ได้ทันได้คิดค่าแรงที่เราลงแรงลงหยังไป เราบ่ได้คิดหยังเลย เราเอาแต่ค่า อ่า อุปกรณ์ ปุ๋ย เมล็ดพันธุ์ข้าวปลูก ค่ารถปั่น ค่ารถเกี่ยว ค่ารถไถ อ่า ค่าน้ำ เปิดน้ำใส่ข้าว สูบน้ำใส่ข้าว สูบน้ำใส่ข้าวก็ต้องใช้น้ำมัน อ่า คันเปิดน้ำจากชลประทานเราก็ต้องมาเสีย เสียเงินให้ชลประทาน คือเก่า คือเราเสียหมด ฮอดยามขายเราบ่ได้ราคาก็มี มันก็คือจั่ง แต่ว่าเราก็ต้องเฮ็ด ผู้ปลูกมันเพิ่นก็บ่รู้ว่า ว่าเพิ่นสิได้ราคาเท่าใด แต่เพิ่นก็ต้องเฮ็ด ชาวไร่ชาวสวนก็ต้องเฮ็ด ชาวนาก็บ่รู้ว่าฮอดยามเก็บเกี่ยวข้าวสิมีราคาบ่ ก็บ่มีผู้ใดรู้ได้ แต่ก็ต้องเฮ็ด อันนี้มันคือวัฏจักรวิถีชีวิตของแต่ละภาคของแต่ละจังหวัด มันต้องเฮ็ด บ่เฮ็ดมันก็บ่ได้ คันสิว่าข้าวบ่มีราคาก็เซาปลูก อันนี้มันเป็นความคิดที่บ่ค่อยดีปานใด มันสำปะหลังบ่มีราคาก็เซาปลูกมันสำปะหลังไปปลูกแนวอื่น มันปลูกบ่ได้ มันเฮ็ดบ่ได้ ก็เปรียบเทียบง่ายง่ายก็ เจ้าก็เซากินข้าว คันว่าข้าวแพง ข้าวสารแพงก็เซากินข้าว ไปซื้อขนมปังมากิน เจ้ากินได้บ่ พวกเจ้าก็กินบ่ได้ดอก เต็มที่ก็ได้คาบเดียว เป็นจั่งซั้น อันนี้คือวิถีชีวิตของแต่ละภาคของแต่ละจังหวัด ซึ่งเราหลีกเลี่ยงบ่ได้ จั่งใดเราก็ต้องเฮ็ด ผู้อยู่กับแม่น้ำ ผู้อยู่ติดทะเล เพิ่นก็ต้องหาปลา เพิ่นก็คือชาวประมง เพิ่นก็เป็นชาวประมงมาตลอดชีวิตของเพิ่น เพิ่นก็มีลูกมี เพิ่นก็มีลูกมีหลาน เพิ่นก็ต้องสอนลูกสอนหลานเป็นชาวประมง ชาวไร่ชาวสวน เพิ่นก็เฮ็ดมาตลอดชีวิตของเพิ่น คันเพิ่นมีลูกมีหลานเพิ่นก็สอนลูกสอนหลานเพิ่น เพิ่นก็เอาตัวนี้เพื่อส่งให้ลูกเพิ่น ให้หลานเพิ่นได้มีการศึกษาได้เรียนหนังสือ หลายคนก็ประสบความสำเร็จจบปริญญอกปริญญาก็จากการทำประมง จากการทำไร่ทำสวน จากการทำนา จากการเลี้ยงสัตว์ บ่ว่าสิเป็นเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด นี่คือวิถีชีวิต ผู้เพิ่นเฮ็ดมาตลอดมันเซาบ่ได้ครับ อันนี้คือแนว มีที่อย่างเดียวที่มีรายได้เพื่อจุนเจือครอบครัว มันเป็น มีอยู่แนวเดียวที่ข้อยถนัดจั่งซี้ ข้อยก็สิเลี้ยงจั่งซี้ล่ะ เพื่อจุนเจือครอบครัว มันก็ต้องเฮ็ด มันหลีกเลี่ยงบ่ได้ ผู้มีฐานะ ผู้เป็นผู้นำระดับใหญ่ใหญ่ก็ต้องมามองให้มันเห็นค่า ต้องมามองเห็นว่า อ่า อันนี้มันคือเราต้องส่งเสริม เราต้องผลักดัน ชาวประมง ชาวสวน ชาวไร่ ชาวนา ชาวเกษตรกร เราสิเฮ็ดจั่งใดให้มันไปกันได้ มีแต่อยากให้ อยากให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อยากให้ปลูกนั่นปลูกนี่ อยากให้เลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่ เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด เอาไข่ไปขาย แต่มันสู้เขาได้บ่ จั่งผมสิไปเลี้ยงไก่สักคอกหนึ่งนี่เป็นสามสี่ร้อยตัวนี่ คันผมเลี้ยงขึ้นมาผมไปซื้อ ผมไปซื้อพันธุ์ไก่มาเลี้ยง แล้วมันมีออกไข่มา มันมีไข่มา ผมสิไปขาย ผมสิขายให้ไผ เต็มที่ผมขายได้แค่ในหมู่บ้านของผม หรือไปขายตามตลาด ไปขายตามตลาดก็บ่มีคนซื้อ ผม ผม ผมสิบอกไว้เลย มันหาคนซื้อยาก บ่แม่นบ่มีคนซื้อ มีอยู่แต่มันหาซื้อยาก เพราะว่าคนทุกมื้อเนี่ย เขากิน นิยม นิยมอิหยัง เขาเอิ้นนิยม อ่า นิยมของที่มันมีตรา มีสัญลักษณ์ ถ้าของผ่านอยู่ใน อ่า ห้างสรรพสินค้าที่มันใหญ่ใหญ่ที่มันนู่นนี่นั่น คือเรามองว่านี่ล่ะคือของดี มีคุณภาพ อันนี้ถูก ผม ผม อันนี้ผมบ่เถียง แม่น ผมบ่เถียง แต่ถ้าผมสิเลี้ยง ผมบ่ได้ผ่าน อ่า เข้าไปในห้างสรรพสินค้าใหญ่ใหญ่เพิ่น เลี้ยงเอง เลี้ยงตามธรรมชาติ เลี้ยงเอง มีไข่ออกมาไปขายเอง เต็มที่ก็มีแต่พี่แต่น้องล่ะซื้อ ผู้ละห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาท สามสิบบาท ถ้าไก่สองร้อยสามร้อยตัว ถ้ามันออก มันออกมามันก็หลาย มันขายบ่ทันเฮ็ดจั่งใด มัน มัน มันก็เป็นแบบนี้ สุดท้ายแล้ว เราก็ต้องมาเปลี่ยนวิธี เปลี่ยนวิธีการเลี้ยง ซุมื้อนี้ก็มี เขาก็เปลี่ยนวิธีการเลี้ยง เลี้ยง เขาเปลี่ยนจั่งใด เขาก็ไปเอาพันธุ์ไก่ของห้างสรรพสินค้าใหญ่ใหญ่ที่เขาเฮ็ด ที่เขาเฮ็ดแล้วเขาเอาเข้าในของเขาเลยก็มี อันนั้นเขาเอิ้นเป็น เป็น ไปเป็น พาร์ตเนอร์ นำเขา ไปเป็นผู้ร่วม ผู้ร่วม อ่า ผู้ร่วมเฮ็ดนำเขา เขาเป็นผู้เอาพันธุ์ เอาพันธุ์สัตว์มาให้เรา อยากเลี้ยงไก่เขาก็เอาไก่มาให้เรา ไก่พันธุ์นี้ ลงไปเลย เรามีแค่หน้าที่แค่ดูแล แล้วก็มีสถานที่ให้เขา เราก็ดูแล ทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็สิมาเบิ่งให้ ครบกำหนดเวลาเขา ไก่พวกนี้ประมาณเก้าสิบวัน ร้อยยี่สิบวัน ขาย เขาก็มารับเอาเลย อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งถ้าเราจะเฮ็ด คันอยากเลี้ยงไก่หรือเลี้ยงหมู เอาเลี้ยงไก่นี่ก่อน เราก็ไป ไปเป็นตัวแทนนำเขา หรือ พาร์ตเนอร์ นำเขา มาร่วมคู่ค้า คู่ค้ากับห้างสรรพสินค้าใหญ่ใหญ่ที่เขาขายของสดนะ เขาก็สิมาให้คำแนะนำ โรงเรือนต้องเป็นแบบนี้ เจ้าต้องเฮ็ดแบบนี้ แบบนี้ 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 ไก่ลงสองร้อยตัว แบบนี้ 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 คันมันตายหมดบ่เป็นหยัง เขาสิประกันหม้องนี้ให้เรา คันมันตายหมดบ่เป็นหยัง แต่ว่าเจ้าต้องเฮ็ดตามขั้นตอน เสียก็คือเสียไป อันนี้คือข้อดีข้อเสียของ ของ ของการเฮ็ดเอาเองกับเฮ็ดผ่านเขา แต่เราเฮ็ดผ่านเขาก็คือ คันไก่สองร้อยตัวมันครบกำหนดที่เขาต้องขาย เขาก็สิมา มีทีมงานเขามาจับเอาเลย มีรถมาใส่เอาไปเลย มีรถมาใส่ไปแล้วก็เอาไป เข้าโรงงานเขาเลย เฮ็ดเรียบร้อยเลย มันสิเป็นบัญชี นี่คือข้อดี เราก็รอรับ รอรับแต่เงิน เขาก็สิประกันคือคันเลี้ยงได้ตามขนาดนี้ ภายในร้อยยี่สิบวันนี่ สมมุติว่าร้อยยี่สิบวันเนี่ย ขนาดโต ขนาดไก่ต่อตัวโลไปหาโล โลครึ่ง อ่ะ ในสองร้อยตัวนี่ ให้กิโลละสามสิบบาท อ่า สมมุติไก่สองร้อยตัวไปจักกิโล เขาก็สั่งไป เจ้ารับเงินได้เลย ชุดต่อไปก็เอามาลง นี่คือข้อดีของการเฮ็ดร่วมกับเขา ผู้มักเลี้ยงปลาเขาก็มีปลา อยู่ในห้างสรรพสินค้าใหญ่ใหญ่มันมีเทิงปลา มีปลา เนื้อไก่ เนื้อหมู พวกเนี้ย เนื้อวัว เนื้องัวพวกนี้ อันนี้คือเขาต้องเป็นผู้กำหนดของเขาเอง คือเขาต้อง เขาเลยต้องมั่นใจว่าสิ่งที่เนื้อที่เขาได้มาเนี่ย มาจากแบบนี้แบบนี้ ข้อยเฮ็ดตามขั้นตอน อย. หมด มีที่มาที่ไป นี่คือข้อดี นี่คือข้อดี คันเราอยากลงมือทำนะครับ ผม ผม ผมคิดว่าคันเราอยากเฮ็ดอีหลีนี่ ผมแนะนำให้ไปเฮ็ดนำเขาซะก่อนช่วงแรก รู้วิธีคิดของเขา รู้วิธีว่าเขา เขาเฮ็ดแบบใด เขาใช้อิหยัง เขาใช้แบบใด เขาดูแลรักษาแบบใด เราก็จำเอา จำเอา เอามาเป็นวิชาของเรา ดึงเขามาก่อน ให้เขาเข้ามา เออ มาฟังเขา ไป เข้าไปร่วมนำเขา ไปฟังเขาเว้า ไปฟังเขาแนะนำ ช่วงแรกที่เราอยากเฮ็ดเลย คือตรงนี้เราได้แน่นอน เพราะว่าเราเฮ็ดกับบริษัทเขา เราแค่เป็นเจ้าของพื้นที่ เราก็สิมีโรงเรือน มีของพื้นที่ เขาก็สิหาสินค้ามาให้เรา ลงปลูกตามแบบของเขา เราก็ดูแลในตามแบบของเรา ดูแลในตามแบบของเขาที่เขาให้มา ต้องเฮ็ดแบบนี้ แบบนี้ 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 เราต้องเฮ็ดตามเขาก่อน เพื่อเอาความรู้จากเขามาหาเรา เราก็จำของเขาเอาว่าเขาเฮ็ดแบบใด อันนั้นเราสิได้วิชาหลายกว่า พอเราเฮ็ดผ่านไปสักพักหนึ่ง เราค่อยหาโรงเรือนน้อยน้อยของเรา ทดลองเลี้ยงเอง ทดลองเลี้ยงเอง โรงเรือนน้อยน้อย อันนี้คือเฮ็ดส่งเขาสองร้อยสามร้อยตัวนี่คือตัวใหญ่นี่ อัน อันใหญ่ใหญ่นี่เฮ็ด เฮ็ดส่งเขาไป เราก็เฮ็ดของเราอะน้อยน้อย พอได้เฮ็ดจักสี่สิบห้าสิบตัวเลี้ยง เลี้ยงคู่กันไป เอาความรู้จากเขามาประยุกต์ใช้กับของเรา ตัวนี้เราสิได้เปรียบ ภัยธรรมชาติ เกิดจากภัยธรรมชาติ ฟ้าร้องว่า มันตายมันหยังนี่ เราบ่ต้องไปคิด คิด คิดถึงขนาดนั้น เพราะว่าหยัง เพราะว่าคันพวกนี้ภัยธรรมชาตินี่ เขาบ่มีปัญหาดอกพวกนี้ เขาก็รับผิดชอบอยู่แล้ว เพียงแต่เราก็ต้องอาจสิรับผิดชอบ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สิหมายความว่าคันไก่สองร้อยตัว ข้อยอาจสิช่วยเจ้าได้แค่ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ร้อยแปดสิบตัว นอกจากนั้นเจ้าก็ช่วย ช่วยเหลือตัวเองอิหยังประมาณเนี้ย หาวิธีขายเอาเอง ประมาณนี้ อืม คันเกิด อ่า มันร้อนแรงแรง ไก่มันน็อก มันตายไปจั่งซี้ หมดคอก ตาย ตายหมดคอกนี่ เขาก็อาจสิมาช่วยเรา เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือจั่ง คือจั่งที่ผมบอกอาจสิในร้อยตัวนี่เขาก็อาจสิช่วย ช่วยเจ้าแปดสิบตัวหรือน้อยกว่านั้น นอกจากนั้นเจ้าก็ไปหาวิธีขายเอาเอง โดยประมาณนี้ นี่คืออันนี้ การ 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 ถ้าเราสิเฮ็ดกับห้างสรรพสินค้าใหญ่ใหญ่ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการ การเอาใจใส่ของเรา เรามักแบบใด เราต้องเฮ็ดแบบใด แต่ว่าก็ซุมื้อนี้ก็อยู่ด้วยความลำบากอยู่ ผมว่าผมก็อยู่ได้ลำบาก ออกไปข้างนอกก็ร้อนเนาะ ไปก็จักสิเจออิหยังแหน่ มลพิษทางอากาศก็หลาย มลพิษทางสังคมก็หลาย จักสิเจออิหยังแหน่ ข่าวแต่ละมื้อก็บ่ไหว เมื่อยนำข่าว ก็บ่ค่อยอยากเบิ่งข่าว เบิ่งคาวซุมื้อนี้ พ่อฆ่าลูก แม่ฆ่าลูก ลูกฆ่าแม่ อืม ลูกติดยงติดยา อาละวาดพ่ออาละวาดแม่ เป็นห่วง สู้สู้ครับ ครับผม สู้สู้ไปนำกันเด้อ พี่ พี่ภู ภูเบศรแม่นบ่ ผมอ่านถูกบ่ บอกผมแหน่เด้อ ผมอ่านถูกบ่ ภูเบศร อ้าว ไผเข้ามาทักทายกันก็ร่วมมาทักทายกันเบิ่งนะครับ อันนี้คือไลฟ์สดเทื่อแรกของผมนะครับนี่ ผมไลฟ์สดเทื่อแรกใน ในช่อง YouTube เลยเนี่ย ผมเพิ่งลองเฮ็ดเบิ่ง จักมันสิเป็นแบบใดคือกัน เสียงมันชัดบ่หรือว่ามันภาพมันเป็นจั่งใดผมก็บ่รู้เดะ ผมบ่เคยเฮ็ด คัน คัน คันผู้ใดเบิ่งอยู่นี่ อ๋อ แม่นครับ อ๋อ ครับ ไอ้พี่ภูเบศร ผมฝากถามแหน่ ไอ้ ตอนผมไลฟ์สดอยู่นี่ เสียงกับภาพกับอิหยังนี่มัน มัน มันได้บ่ เพราะว่าผมเราแต่เคยเฮ็ดครั้งแรกคือกัน มันฟังเสียงน่ะมันชัดบ่ เพราะว่าอันนี้ผมบ่ได้ใช้อิหยังนะ ผมเว้าบ่ได้ผ่านไมค์ผ่านอิหยังนะ เว้าสดสด มัน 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 เสียงมันชัดบ่ครับ ผม ผม ไอ้ ฝาก ฝากบอกผมแหน่ เสียงมันชัดบ่ ภาพมันเบลอ ภาพมันแตก หรือว่ามันจั่งใดบ่ มันสะดุดบ่ ขอบคุณล่วงหน้าเด้ออ้ายเด้อ อ๋อ ได้อยู่ครับ อ๋อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายหลายครับ เดี๋ยวคันเผื่อผมได้ไลฟ์อีกก็อาจสิมี แนวมาเฮ็ดให้เบิ่งไปเรื่อยเรื่อย ก็ดีดพิณเราก็เซา หัดพิณเราก็เซาก็เลย พักมือก็เลยมาลองมาไลฟ์สดผ่านอันนี้เบิ่ง อ่า ขอให้ทุกคน ไอ้ อ้ายภูเบศร อ้ายภูเบศรโชคดีเด้ออ้ายเด้อ อยู่ดีมีแรงเด้ออ้าย ขอบคุณที่เข้ามา อ่า เป็นกำลังใจคอมเมนต์ให้น้องตลอด เลี้ยง เลี้ยงหลานก็ให้ม่วนม่วนเด้ออ้ายเด้อ ขอบคุณหลายหลายครับ ขอบคุณหลายหลายครับทุกคนที่ผ่านเข้ามาเจอแล้วก็ได้เห็นแล้วก็ได้เบิ่ง อ่า กดไลก์กดแชร์กัน ขอบคุณหลายหลายนะครับ คลิปนี้ก็ไลฟ์ ไลฟ์นี้ก็ขอลง ขอลงไว้ซะก่อนเนาะ พอส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณหลายหลายครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ